สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับอยู่ใน 7 Day to Die ใน part ที่ 4 แล้ว เย้ๆ มารับ quest กันเลยดีกว่า <coughs> เอาละนายมีงานอะไรให้ทำบ้างอ่ะ โอ้ เคลียร์ซอมบี้นี่ เฮ้ย quest อื่นก็ไกลเหลือเกิน ส่วนเคลียร์ซอมบี้ก็ยากหน่อยแต่ก็ เอาละกัน
I'm in a bit of a... No matter what, I'm grateful for everything you've done.
โอเคครับผมขอรับ quest เคลียร์ซอมบี้ครับลุง ไว้เจอกันนะ แต่หวังว่าจะเป็นชีวิตนี้ <laughs> ไม่ใช่ไว้เจอกันนะกลายเป็นศพไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย อยู่ข้างหลังนู่นเลยแฮะ แป๊บหนึ่งนะ คุณลุงครับ เดี๋ยวผมขอคาบของแป๊บหนึ่ง อันนี้ครับเตียง และก็ เอาลงไม่ได้เหรอเนี่ย ใกล้ลุงเกินปะโถ หวังว่า quest เคลียร์ซอมบี้เนี่ยจะไม่มีซอมบี้เยอะนะ เพราะถ้าเยอะก็คงลำบากอะ่ะ ขอสักประมาณ20 ตัวแล้วก็ไม่วิ่งสักตัวแล้วกันนะ ขอตัวธรรมดาไม่เอาพิเศษด้วย ไม่ชอบแบบใส่ไข่นะครับ โอ้โห สถานที่นี่มันอยู่บนเขาหรือไงวะเนี่ย มันเนิน อะไรวะ มันเนินชันเหลือเกิน อะจืบ โอ้ย 30 แล้ว ขึ้นปุ๊บเห็นปั๊บแน่นอนตรงนี้ อ้าว โอ้โห สถานที่นี้คือในเหมืองนะเนี่ย โอเค เหมือนกดรับ quest แล้วนะครับ จากนั้นก็ไปเคลียร์ได้เลย <laughs> สถานที่ในเหมือง ตั้งแต่เล่นมาก็เพิ่งเคยเข้าเนี่ยแหละปะโท เฮ้ย สภาพเหมือนจะเก็บเห็ดได้เลยอะ ฮัลโหล สวัสดีครับลุงซอมบี้ ไม่ทราบว่าอยู่ไหนครับเนี่ย ผมเข้ามาสักพักแล้วแต่ก็ มาแล้วเหรอ อ๋อ หลบซ่อนอยู่ข้างหลังนี่เอง อันนี้แน่ เอามาเอ้ย โอ้โห ตกใจหมด โอ้ย สาย jump scare โอ้ แล้วมีตัวคานด้วย โอ้ stamina หมดอีก เกมนี้ทำคนตกใจบ่อยนะครับเนี่ย ถ้าผมหัวใจวายตายจะเป็นยังไงฮะ จะรู้สึกผิดบ้างไหม ขอถามหน่อยเถอะ เจอเศษเหล็ก โธ่ โอ้ย <laughs> ไอตัวคานมันมาแอบในซอกหลืบ <laughs> โอเค อ่ะเปิดก็ไม่ได้ ต้องลงลึกต่อไป เฮ้ย นี่มันฟอสซิลโบราณหรือไงวะเนี่ย อยู่ที่ไหนไม่อยู่ อยู่ในรูซะงั้น ขุดเองด้วยครับอะ <laughs> พูดอะไรวะ ขุดเองด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ อยากเอาไฟฉายติดหัวหรือถืออีกข้างหนึ่งได้จังเลยอ่ะ อันนั้นน่าจะเป็นแร่นะ ผมคิดว่าเกมนี้อาจจะขุดแร่ด้วย แต่ผมก็ไม่เคยขุดอ่ะ แบบเหมือนไม่เคยเล่นจนถึงยุคที่จำเป็นต้องขุดเลยอ่ะ ดูดีมีสไตล์มาก โอ้โห เฮ้ย มาแล้ว มีถึง2ตัวเลย นี่มันคนงานขุดเหมือง โอเค โอ้ ตอนนี้ หิวเหรอ หิวน้ำนะครับ เหมือนว่า stamina เราจะลด stamina สูงสุดอะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ไม่มีใช่ไหมเนี่ยหลังเนี่ย <laughs> ขอเช็คดูก่อนเลย ไม่เชื่อใจแล้ว เฮ้ย เคลียร์แล้วโว้ย อู้แล้วเราปีน กระโดดไปปีนตรงนั้นน่ะ แล้วก็ มีบันไดอาจจะมีของดีอะไรสักอย่าง เฮ้ย วิตามิน คิดว่ามีอะไรในเนี่ย ผมหวังว่าจะมียาแอนตี้ไวรัส ต้องการอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย เฮ้ย ไป machine gun ว่ะ หัวกระสุนก็มีนะครับ แล้วก็ ลูกปลาย ไหนดูดิ ไอ้นี่ใช้กระสุนอะไรเนี่ย โอ้โห ใช้กระสุนปืนแบบ เหมือนนัดเดียวที่เรายิงอ่ะ ก็ดีนะ หัวกระสุนเราเหมือนเอาไปคราฟทำกระสุนได้อ่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ว่ะ บางทีผมก็อยากนอนที่นี่เลยนะ <laughs> แป๊บนึงขอหาทางที่ถูกต้องก่อน โอ้ยดูดินี่อาจจะเป็นภาพปกที่ดีเลยนะทุกคน ไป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 ออกจากสถานที่ โอ้โห คือเอาตรงๆนะบ้านแบบเนี้ยผมว่ามันน่าอยู่ระดับหนึ่งเลยนะแบบถ้าสมมุติเราเคลียร์มันได้ 100% แล้วซอมบี้ไม่เกิดอีกอะ ผมไม่รู้ว่าเกมเนี่ยซอมบี้เกิดอีกมันเป็นยังไงนะครับแต่ถ้ามันไม่เกิดอีกในสถานที่แบบนี้แล้วก็โอ้โห โคตรดีเลย บอกเลยว่าโคตรดี ไปวิ่งตรงกลับนะครับ เฮ้ยชอบจริงๆเลยลงเนินเนี่ย ดีไม่สไลด์กิ้งเอา หัวทิ่มเลยหัวแตกตายได้ไหมเกมเนี้ย มาแล้วมาแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ช่องเขาตรงนี้นี่มันดีจริงๆเลยอ่ะ ผมชอบมากเลยครับ นี่ลุงมีประตู2ทางด้วยสินะถือว่าดีมากเลยครับเนี่ย ทางนี้เป็นทางขึ้นหรือเปล่าโอ้ใช่จริงด้วย นี่ไม่คิดจะเก็บกระสุนไว้เลยเหรอเผื่อซอมบี้มาทำไงเนี่ยฮะ มันต้องเก็บไว้ดิ สักประมาณ300นัดอะ เอาไม่ใช่ทางนี้เหรอโอ้โหเซ็งเลยอะมีที่จอดฮอซะด้วย นี่กะขับฮอไปเที่ยวใช่ไหมเนี่ย ชวนผมด้วยนะตอนไปอะ โหท่อ20อัน แล้วก็อันนี้อ๋อเหมือนเป็นซากน้ำมันหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้ โอ้ไม่ โอเค ผมมาส่ง quest ครับแต่ก่อนส่ง quest ผมขอหาของแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเอาปืนมายิงผมล่ะ มันใช้ตังค์ถึง180ในการกดน้ำหรืออาหารสักนิดหน่อยแต่ผมไม่แค่14บาท เฮ้ย นี่เงินมันเฟ้อขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอเคเปิดไม่ได้ อยากจะร้องไห้ สวัสดีครับลุงสวัสดีครับอันนี้ผมมาส่ง quest แล้วอ่ะ ให้เลือกได้เลยนะว่าจะเอาอะไรแล้วก็จะได้ EXP 3,000 พร้อมกับ800 เหรียญนะครับ อันนี้เอากาวเอาบาร์อ๋อ อันนี้คือแบบ อะไรออกกำลังกายเหรอ bomb drop a bomb โอ้ยเหมือนที่สารระเบิดเหรอแต่ทำไมลูกเป็นใจเกเรวะเนี่ย มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่วะ เฮ้ย อ๋อ อันนี้เหมือนซองกระสุนแล้วก็ <laughs> ดูไม่ค่อยมีอะไรที่ผมจะได้ใช้เลยนะครับ เพราะงั้นผมก็ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรที่ผมจะได้ใช้อ่ะ เพราะงั้นผมจะเอาน้ำแล้วกันนะ เป็นการเลือกของที่ ดูกากมาก แล้วก็ของานอีกนิดหน่อย อันนี้
Got a job for
งานนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมอ่านไม่ออกอ่ะ เนี่ย เฟรดอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> อ่านก็ไม่ได้จะถูกด้วยนะ <laughs>
God bless you and good luck.
โอเค ไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวพอถึงที่ก็รู้เองว่าเราต้องทำอะไร อาจจะเป็นงานขุดหาก็ได้นะ เกมนี้มีงานประเภทขุดหาด้วยนะครับ โอเค มีเหรียญ800มีอะไรให้ผมซื้อหรือเปล่า First Aid โอ้ย ไม่คิดจะขายอะไรที่มันมีคุณภาพกว่านี้เหรอครับ แบบแอนตี้ไวรัสอะไรแบบเนี้ย ถึงผมจะไม่มีตังค์ซื้อแต่ผมก็มีปืนนะ
Maybe next time.
ฮะ
Happy trails, survivor.
เข้าใจหรือเปล่า จะทำให้ผมอารมณ์เสีย เฮ้ย ที่เดิมเลยนี่หว่า อ้าว เปิดเข้าเลย มา ไปละ <laughs> See you again <laughs> เดี๋ยวลุงเขาจัดการเองนะครับ ลุงเขาอยู่มาขนาดนี้แล้วแสดงว่ามีฝีมือพอตัวนะ มีของพอตัวเหมือนกัน หรือถ้าลุงตายก็ถือว่าเป็นลาภของเรานะครับ ที่เราจะได้ไปสอยของลุงมา เป็นประโยชน์2ต่อเลยทีเดียว ดูซิทุกคนว่าเราเดินมาเจออะไร นี่มันค่ายทหารชัดๆเลยนะเนี่ย อ้าวเดี๋ยวก่อน นี่มันอะไรสถานีก๊อปเหรอ <laughs> อะไรวะ มันคืออะไรเนี่ย ไม่ใช่ค่ายทหารเหรอ มันคือก๊อปเอาไว้คำสุดท้ายเมื่อกี้อะ มันมีความหมายอื่นหรือเปล่าวะ ก็ดูใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมมี quest อยู่อะ และเหลืออีกแค่ 80 เมตรก็ถึงแล้วด้วย แล้วก็รู้สึกเหมือน มันคือ quest ประเภทขุดสมบัตินะ ใช่ แล้วต้องไปขุดสมบัติแน่นอน อะไรเจอกระบองไรจีนฟาดแล้วเดินโซเซเลย สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าผมต้องขุดตรงประมาณแถวนี้เหรอครับเนี่ย เฮ้ย stamina หมดปะโถเฮ้ย เอา โอเค quest ประเภทขุดสุดหน้าเบื่อ ไหนดูอ๋อ ต้องขุดลึกพอตัวหรือเปล่าวะเนี่ย ดูจากทางด้านขวานะครับเราจะเห็นจำนวนหมายเลขของ เดี๋ยวไม่น่าใช่ขุดแล้วน่าจะเป็นแค่หานะเนี่ย บ้านก็โอ๊ย บ้านก็ดูหรูใช้ได้อะเนี่ย9 7 5 3เอ๊ะอยู่นี่หรือเปล่าเอาไม่อยู่เฮ้ยเดี๋ยวคือ ไม่อยู่แต่ว่ามัน สูงเลยนะเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ นี่คุณ หลอกผมหรือเปล่า หรือว่าคุณหลบซ่อนไว้ในเงามืดกัน ผมขอกินก่อนนะผมหิว แถวนี้เหรอ นี่ เอ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ นั่นมันเพลิง โอเค เริ่มการขุดค้นได้ อ๋อเราทำลายกองเพลิงได้ด้วย โอเค ทำลายกองเพลิงเลยจะได้ <laughs> เฮ้ยทำไมผมปากผมมันจะเป็นกองเพลิงกองเพลิงอะไรอย่างเดียวแล้ววะ ปากไม่ดี อาจจะอยู่หลังนี้นะเนี่ย เอ้าไม่อยู่ โอเคคงต้องไปดูชั้นล่างแล้วล่ะ เอาเจ้านี่เอ้ยเรากินพารากินทำไมวะกินวิตามินแล้วกันนะ กินไอ้นี่ด้วย โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวไปหาของกันเลยดีกว่า เอาละจะต้องอยู่ชั้นนี้แน่นอน ถ้าไม่ใช่ที่นี่จะเป็นที่ไหนเรา มา เข้ามาเลย ว่าช้า <laughs> เช็คตลอดเวลาไม่ให้ใครมาตุ๋ยหลังแน่นอน <laughs> นึกว่าจะเจอเอ้ย เอ้ย antibiotic กิน เฮ้ย antibiotic ทำงาน ผมรู้สึกถึงพลัง มันกำลังวนเวียนอยู่ในตัวผมทุกคน รู้สึกถึงมันหรือเปล่า โอ้ย พลัง รู้สึกได้ โอ้ย โรคร้ายที่กัดกินหัวใจของผมมาอย่างยาวนานมันหายไปแล้ววะ อยู่เป็น quest เนี่ย มันอยู่ไหน คือชั้นล่างตอนนี้ผม ก็เกือบจะเคลียร์แล้ว โอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลยตัวมัน sliding มาโอ้โหเฮ้ย โอเค ผมมั่นใจแล้วว่า อาจจะต้องขึ้นสูงกว่านี้หรือไม่ก็ ต้องทุบสิ่งของต่างๆนะครับ เจ้านาย ขอบใจมากนะที่มี การเปิดเผยสถานที่แบบนี้ให้ผมอะ ได้ของแล้ว แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงแล้วด้วยอะ โอ้ มาดิ เอ เอาเลยครับ โอ้นั่งยองนั่งยอง โอ้ รีวอลเวอร์ เจ๋งแล้วก็มี อาหารกระป๋องแบบดูดีดูดี เดี๋ยวนะ damage กับดินเหรอ <laughs> โหด โหดมากเลยครับพี่พี่จิ้มดินมันตายไปแล้วอะเอากดผิดอีกปะโท ว่าจะดู up skill แป๊บนึง กระเป๋าผมไม่ค่อยพอแล้วอะ อาจจะต้องแบกเพิ่มนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอา quest ไปคืนนะครับจากนั้นเราก็จะหาที่อยู่ชั่วคราวกัน เอ้ย ฝน มันกำลังโจมตีหัวใจ ดูสถานะทางด้านซ้ายของผมเซ่มีสถานะล่ม 18% นะครับไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรเหมือนกัน อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่โดนฝนหรือเปล่า แต่โดนฝนแบบนี้ไม่ดีแน่นอน และมันลดลงเรื่อยๆซะด้วย คุณผู้หญิงที่อยู่ในนี้ไปไหนแล้วนะครับเนี่ย อยู่ไหนครับเธออยู่ที่ไหน ถูกจับไปแล้วหรือเปล่า ลุงครับผมมาส่งเครต นายอยากจะได้อะไรล่ะฮะ เฮ้ย Wasteland Treasure สมบัติตะวันตกหรือเปล่า มันจะเป็นเกี่ยวกับ skill การล่าไอ้การ craft หรือสักอย่างก็ไม่รู้ <laughs> มั่ว แล้วมีได้ด้วยแฮะ duct tape ก็มี ผมขอหนังสือดีกว่านะ ความรู้คือรากฐานของทุกสิ่งนะครับ ลุงเข้าใจหรือเปล่า <laughs> อ่านเลย โอ้โห ตอนนี้ความรู้เต็มหัวแล้วเอาตัวไม่รอดเท่าไหร่ ในยุคซอมบี้แบบเนี้ย ต้องเป็นความรู้แบบไหนถึงจะมีชีวิตรอดได้นานนะหมายถึงในชีวิตจริงอะ โอเค ผมคิดว่า ใน <laughs> นี่มันทางที่ผมมาเนี่ยว่ะ ผมจะหาบ้านแถวนี้นะครับ ใน part หน้า สำหรับ part นี้ เดี๋ยวผมจะลงไปตีกับซอมบี้ก่อนนะครับ แล้วก็จบคลิปกันเลย โอเคสำหรับ part นี้ก็น่าจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ เอ้ย ไม่โดนสักตัว เอ้ย โดนดิ เอ้ย เอ้ย มา ตายหรือยังเอาไม่ตายได้ไงวะก็นี่มันกระสุนเกรดเดียวกันเลยนะ <laughs> นี่มันกระสุนเกรดเดียวกันกับไอ้อันนี้นะ ขออีกนิดนึงนะครับ ขอเสพสม ลูกกระสุน โอ้โห ตายปะเนี่ย ไม่ตายว่ะ มันเป็นเพราะลำกล้องความยาวหรือเปล่านะ มีผลต่อความแรงเหรอ ไม่ใช่ว่ามีผลต่อความแม่นยำมือ สามศพเลย สองนัดตายว่ะ โอ้โห ยังเจ๋ง ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย